สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณอิรักนะครับ ซึ่งเล่นเป็นอิรักสีแดงนะฮะสมชื่อเลยนะครับโอ้โห โอเค ทีมงานของเขานะครับ คุณไลท์นะฮะ เป็นอิรักสีเขียวนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้คุณ FW Darius นะครับ เป็นอเมริกาสีเหลืองนะฮะผู้เล่นชาวไทยของเรานะครับผม แล้วก็ FW Nationas นะครับ อิรักสีน้ำเงินนะฮะ โอเค แมตช์นี้ก็เกือบจะได้เป็น Mirror Match แล้วนะฮะ แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขา เป็นอิรักสองทีมสองผู้เล่นไง นี่ถ้าหากว่าผู้เล่นอีกคนนึงเป็นอเมริกานะ มันก็จะ เป็นเหมือนฝั่งนี้พอดี มันก็จะเป็น Mirror Match นะฮะ โอเค ช่างมันเรื่องนั้น อ่ะ ไหนมาดูสิ ใครจะสร้างอะไร ยังไงแบบไหน โรงรถสีเขียวมาแล้วนะครับ สีแดงก็มาเช่นกันนะ สีแดงสร้างไว้หลังฐานเลยนะฮะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เวลาศัตรูบุกขึ้นมามันจะได้ไม่โดนทำลายก่อนนะฮะ โรงรถของฝั่งโซเวียตเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะ เพราะฝั่งโซเวียตเนี่ยคือต้องพึ่งพายานเกราะนะครับ ในขณะเดียวกันสีเหลืองนะฮะสร้างโรงรถก่อนเพื่อที่จะปั๊มรถเก็บแร่นะฮะ แล้วก็ต้องสร้างโรงเก็บแร่ด้วยเช่นกันนะครับ เพื่อที่จะปั๊ม รถเก็บแร่เพิ่มนะครับ เพราะว่าโรงเก็บแร่ในเกมนี้เนี่ยสร้างปั๊บมันจะได้รถเก็บแร่เพิ่มมา1คันเลยนะ อันนี้ก็ เราก็รู้กันดีนะในขณะที่ฝั่งสีน้ำเงินนี่รถเก็บแร่มาแล้ว4คันนะ โอเค ฝั่งสีเหลืองก็4คัน แล้วก็มีการย้าย MCV ขึ้นไปกลางข้างบนนะฮะ นี่เรียบร้อยข้างๆต้นกระบองเพชรเลยนะครับ เกือบกลางไม่ได้นะฮะ เพื่อที่จะทำการขยายฐานนะฮะ หรือที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า expansion นะฮะ ที่ปกติไม่ใช่ปกติสิ ที่ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยเห็นนะฮะสำหรับเกมนี้ <coughs> ขออภัยฮะ เราจะไม่ค่อยเห็นนะครับสำหรับเกมนี้การ expansion หรือว่าการขยายฐานเนี่ย แต่ว่าถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะสร้างฐานทัพแนวหน้า หรือว่า เก็บทรัพยากรอย่างรวดเร็วนะฮะ การขยายฐานก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ มันจะไม่เหมือนเกม StarCraft 2 นะฮะ อีกเกมนึงที่ผมคาสไว้นะฮะ อันนั้นคือ จำเป็นที่จะต้องขยายฐาน จริงๆแล้วสีเหลืองสร้าง Rocketeer ออกมายิงแมงมุมตายไปนะฮะ เรียบร้อย แล้วยังไงครับสีเขียว วิ่งตาม Rocketeer ใช่ไหม <laughs> โอเค แล้ว Rocketeer ของคุณดาเรียสก็กลับมาถึงบ้านได้อย่างปลอดภัยนะฮะ มีรถถัง3คันด้วย มีการ drop GI เพิ่มเติมด้วยนะ ลง นี้เลยนะครับ กลางกองแร่นะฮะ ในขณะเดียวกันสีแดงก็ปั๊มรถถังออกมาเรื่อยๆนะครับ มีโรงรถ2ที่นะฮะ สีแดง มารอกันณจุดนี้นะฮะ สีเขียวว่าไงสีเขียวมีโรงรถ2ที่เช่นกันพอดีนะฮะ แต่สีน้ำเงินนี่มี3แล้วนะฮะ สีน้ำเงินก็ จะมี production ที่ไวหน่อยนะฮะมีการผลิต unit ที่ไวหน่อยแล้วในขณะเดียวกันนะครับสีแดงย้ายฐานลงมากางไว้ตรงนี้แล้วก็ มีธัญญาของสีเหลืองออกมาแล้วนะฮะ ธัญญา IFV นะครับ ออกมาเคลียร์ทหารได้ดีนะฮะ แต่ว่าแมตช์นี้นี่เขาจะสบายหน่อยนะฮะตรงที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่มี Rocketeer นะฮะ นั่นหมายความว่าเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาธัญญาออกเพื่อที่จะ เปลี่ยนมันคืนไปเป็นRocketeer ที่อะไรนะ Rocket IFV นะฮะเหมือนกับเกมก่อนหน้านี้นะ ก็สามารถเอาธัญญาเข้าไปวางระเบิดได้เลยมี sentry กันปื้มไปนะฮะ สีเขียว พยายามที่จะป้องกันบ้านตัวเองนะฮะแล้วสีแดงจะมาช่วยไหมสีแดงอาจจะไม่ว่างนะฮะโอ้โหสีแดงกับน้ำเงิน กำลังดูเชิงกันอยู่นะฮะสีเหลือง drop ทหารบนนี้นะครับมีคนนึงอยู่ใต้เนินนะฮะต้องวิ่งขึ้นไปนะครับ เรียบร้อยเฮ้ยอะไร อ๋อ Desolator โดนธัญญายิงตาย เรียบร้อยDesolator นี่ก็เป็น unit ตัวป่วนชั้นดีเลยนะฮะเป็น meta ของฝั่งโซเวียตเลยนะฮะ อย่ามาเคลียร์เรียบร้อยครับยังไงครับอุ้ยโดนรุมยิงขนาดนี้ไม่ไหวนะฮะ ต่อให้เป็น unit คอมมานโดก็เถอะ มาแล้วครับ Desolator อีกตัวหนึ่งฮะ GI กำลังจะวิ่งเข้าไปก็ต้องถอยก่อนนะฮะ ไม่ได้นะครับไม่ได้ ลงมาดูฝั่งนี้ซิแดงกับน้ำเงินก็ยังไม่ใส่กันสักทีนะฮะแต่กองทัพเขาใหญ่มากเลยนะ สีเหลืองคุณดาเรียสนะครับ กับคุณไลท์ คุณไลท์นี่เป็นสีเขียวนะฮะเข้าไปแล้วครับเข้าแล้วก็ออกนะมีการสร้างหอปริซึมกันไว้ด้วยนะฝั่งนี้ เรียบร้อยยิงละลายนะฮะ อย่างน้อยก่อนตาย Desolator คนนี้ก็ได้ปั๊มพื้นเอาไว้นะฮะเคลียร์ทหาร GI ออกแล้ว สีเหลืองตอนนี้เหมือนกับว่าพยายามที่จะขยายฐานไปเรื่อยๆเพื่อทำการกดดันสีเขียวนะ ไม่ให้สีเขียวออกมาได้นะฮะอะไรประมาณนี้แต่ว่า อย่างที่บอกสีเขียวเขาเป็นอิรักไงถ้ามี Desolator มาปั๊มพื้นนี่มิราจก็มีโอกาสที่จะพังหมดได้นะครับ ยิง Desolator ตายไปตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ยิงรถกับแร่ไปเกือบพังนะครับสร้างตรงนี้เรียบร้อยครับ damage มันก็เยอะอยู่นะเข้าไปโดนช็อตตายเรียบร้อย โอ้โหอย่างเดือดเลยนะจังหวะนี้ไหนมาดูฝั่งนี้สิ แดงกับน้ำเงินก็ใส่กันไปแล้วนะจังหวะเมื่อกี้ไม่ได้ดูนะครับ สีแดงมีการสร้างทหารเกณฑ์ออกมาด้วยนะเอาไว้เคลียร์หมาหรืออะไรไม่แน่ใจอาจจะใช่ โอเคแต่ก็นิดนึงนะฮะแล้วก็ถอยออกเรามาดูฝั่งนี้ดีกว่าแล้วสีเหลืองเข้าไปในฐานสีเขียวได้แล้วครับ ยิงโรงรถก่อนเลยไฟไหม้นะฮะ แล้วโรงทหารนะครับ เก็บไหมครับโรงทหาร ผมว่าโรงทหารนี่จำเป็นนะฮะ โอ้โห ยิงแล้วปริซึมมันไปยิงรถเก็บแร่โอ้มันไม่ยิง Desolator เนี่ยถ้ายิง Desolator นี่ก็จบแล้วนะฮะ ต้องบังคับยิงนะฮะ และในขณะเดียวกันนะครับแดงกับน้ำเงินก็ใส่กันอยู่นะฮะกองทัพสีน้ำเงินละลายไปแล้วนะฮะอุ้ยปั๊มออกมาไม่ทันนะเนี่ย ต้องใช้แมงมุมแล้วครับจังหวะนี้ Defensive Terror Drone นะฮะ เป็น Terror Drone เชิงป้องกันนะฮะ จะเป็นการบังคับให้ฝั่งตรงข้ามต้องทำลายรถถังตัวเองด้วยนะครับแต่ว่า อย่างที่บอกนะครับแมงมุมมันเป็น unit โจมตีระยะประชิดไงถ้าเข้าประชิดไม่ได้ก็จบนะฮะแล้วสีแดงเขาขึ้นมาหาฐานสีเหลืองนะครับแล้วยังไงครับโอ้ยิงรถเก็บแร่นะฮะมีมิราจออกมาและในขณะเดียวกันอ้าว กระเขียวก็พักรบชั่วคราวนะฮะสีเขียวก็สร้างคีรอฟบินไปหาฐานสีเหลืองแล้วนะเมื่อกี้เห็นแวบๆสีเหลืองต้องลงมากันฐานตัวเองก่อนนะครับ เพราะว่าฝั่งสีน้ำเงินไม่เหลืออะไรแล้วนะฮะ กำลังปั๊มแมงมุมโอ้โห ยิงจนได้3บังเลยนะเนี่ยมิราจคันนี้โอ้ยวิ่งไวมากคิงไม่ทัน แล้วมาแล้วครับ ยังไงครับเอา IFV มาสอยนะฮะต้องไปยิงโรงไฟฟ้าพังก่อนนะฮะ อีกจุดหนึ่งแต่ว่าไฟเขายังพออยู่นะฮะ ยังไงครับโรงทหาร IFV 4 คันโอ้ยังไงก็เอาอยู่ฮะถึงแม้ว่าจะเสียหายไปเล็กน้อยถึงปานกลาง ยังไงครับฝั่งสีน้ำเงินโอ้โหสีน้ำเงินมีแมงมุมมาคอย support มิราจ กับกริซลี่ของสีเหลืองนะฮะตรงนี้ GI ตั้งป้อมยิงโรงรถพังไปแล้วนะฮะ ต่อไปอะไรครับยิงโรงไฟฟ้าใช่ไหมโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อ้าวไม่ใช่นะฮะมาฝั่งนี้ ยังไงครับเดินผ่านลูกกระสุนไปชิวๆแล้ว Desolator มันวิ่งมาพอดีปั๊มเรียบร้อยนะฮะละลายครับจังหวะนี้ สีแดงยังคงอยู่นะครับไหลมา หาสีน้ำเงินแล้วน้ำเงินยังไงครับน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินไม่มี unit กันบ้านน้ำเงินด้วยน้ำเงิน ไม่มีเงินด้วยนะฮะ คุณอะไรนาชินัสนะฮะเงินหมดนะครับ โอ้แล้วสีแดงแบบ run by เข้าไปชิวๆเนี่ยจริงๆก็ไม่ชิวเท่าไหร่นะเพราะว่าสีแดงเขาหนีตายจากสีเหลืองอยู่นะ โอ้ยยากแล้วครับเกม สถานนี้แล้วสีเหลืองนี่เป็นคนแบกได้ดีมากๆเลยนะฮะ แล้วสีน้ำเงินเขาเหลืออะไรไหมนี่เขาโอ้โหไม่เหลือรถเก็บแร่นะฮะต้องขายสิ่งก่อสร้างทิ้งนะ ไงครับโอ้โห แอบหลอยยิงรถเก็บแร่จากบนหน้าผานะฮะแต่อย่าลืมนะครับ unit ที่อยู่บนหน้าผาเนี่ยระยะยิงมันจะไกลขึ้น กว่าปกตินะฮะมันจะไกลกว่าปกตินะฮะ ประมาณนั้น ยังไงครับสีแดงถึงกับต้องขายโรงรถทิ้งเลยนะครับ จังหวะนี้ผมว่าสีเขียวมีเงินไหมสีเขียวมีเงินอยู่700นะฮะ น่าจะสร้างไรโน่ไปแอบหลอยฐานสีเหลืองนะ ตอนนี้กลายเป็นว่า สีเหลืองมาปะทะกับสีแดงแล้วนะฮะน้ำเงินกับเขียวนี้แทบไม่มีบทบาทเลยนะจังหวะนี้ แล้วผมได้ยินอะไร วิ่งเข้ารถไป Desolator นะฮะ เรียบร้อย อ๋อ Engineer โอ้โห แล้วสีเหลือง
Player defeated.
เหลืองเข้าไปในฐานสีแดงอย่างชิวๆนะ สีเขียวกดยอมแพ้ไปแล้วนะครับ คุณไลท์นะฮะ เป็นไงครับ อิรักจะกดยอมแพ้ไหม คุณอิรักนะฮะ ฝั่งสีแดงเรียบร้อยครับ
Player defeated.
กดยอมแพ้ไปแล้วนะฮะ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณดาเรียส แล้วก็คุณนาชินัสนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ